สวัสดีครับ รีวิวจากช่อง Pongchai games นะครับ ก็คลิปนี้มีลูกค้าขอนะครับ เป็นฟีฟ่าใหม่ล่าสุดนะครับ FIFA ยี่สิบสาม ครับของเครื่อง ps3 นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวแพ็คอันนี้ก็หามาได้แล้วนะครับ ก็จำหน่ายนะครับ ใครที่อยากจะเล่น FIFA ยี่สิบสาม ของ ps3 นะครับจำหน่ายเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์จำลองของผมนะครับ ของผมเองนะ ก็จะมีเวอร์ชั่นทั้ง สองจุดศูนย์ แล้วก็ สองจุดสาม นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะได้รับ สองจุดศูนย์ มานะครับ ราคาจะลง ราคาจะถูกกว่า สามจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่าความเร็วของ สองจุดศูนย์ จะช้ากว่า สามจุดศูนย์ นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวรีวิวนะครับ ก็อันดับแรกครับ เช็คเครื่องนะครับ เช็คเครื่องก่อนเลยว่า ของเราเป็นเครื่องแปลงแบบไหนครับ อันนี้จะเป็นเครื่องแปลงที่เป็นระบบ Enable Hen นะครับ ก็ต้องรันก่อนนะครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งจะเป็นเครื่อง ซี เอฟ ดับเบิลยู ซึ่งจะไม่มีรูปไข่นะครับ จะไม่มีตัวนี้ แต่จะมีตัวนี้ทั้งคู่เหมือนกัน จะมี Pack Manager นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีนะครับ เฟิร์มแวร์ต้องเป็น สี่จุดแปดสอง ขึ้นครับ เช็คเฟิร์มแวร์ ซึ่งมันปัจจุบันมันไปไกลแล้วครับ เช็คเฟิร์มแวร์นะครับ ก็อันนี้จะเป็น สี่จุดแปดแปด ครับ เอาแค่ สี่จุดแปดสอง นะครับ ขึ้นนะครับ แปดสอง แปดสาม ขึ้นนะครับ พื้นที่ควรเหลือไว้ที่ตรงนี้นะครับ ให้ฟรีมากกว่า ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จิกนะครับ ตรงนี้ให้เหลือห้ามไม่ห้ามเหลือน้อยอย่างเงี้ยครับ ให้หาเกมลบเกมอื่นออกนะครับ อันนี้ ตัวนี้นะครับ สิบเก้า อันนี้เหลือ สิบเก้า ให้หาเกมลบออก อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับ ก็สมมุติว่าเราจะลบเกมออกนะ ก็ delete เกมพวกนี้ครับ แล้วเราจะได้พื้นที่กลับมา ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆเช็คนะครับ อันนี้เช็คผ่านละ ต่อไปเป็นเซฟนะครับ เราให้เรานะครับ ไปลบเซฟที่เกี่ยวกับฟีฟ่าออกนะครับ เพราะว่าถ้ามันมันมันตรงกันอย่างเงี้ยครับ มันก็จะรวนนะครับ อันนี้เป็นอันเก่าเดี๋ยวผมลบ ลบออกเลยนะครับ แล้วก็ลบอพอลโลออกครับ ถ้ามียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบ อะไรพวกนี้ลบออกได้เลยครับ หรือว่าต่ำเหมือนกันลบออก ก็ลบเกี่ยวกับฟีฟ่าออกให้หมดนะครับ มีแพ็กนะครับ ก็คือ Data Unity นะครับ ตัวนี้ครับ ลบออกด้วยนะครับ เกี่ยวกับฟีฟ่าลบออกให้หมดนะครับ ถ้าประมาณภาค สิบเก้าอย่างเงี้ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยให้ลบออกให้หมดนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหาลบนะครับ โอเคครับ หลังจากลบนะครับ ลบหมดแล้ว ให้เราเอาไฟไดรฟ์เสียบเครื่องได้เลยครับ อันนี้เป็นระบบเฮนนะครับ run เฮนก่อน ใครเป็นเครื่องเฮนทัน run ทุกรอบนะครับ แป๊บนึงครับ กองโยกแมว หลังจาก run ผ่านนะครับ ก็ install ลงได้เลยครับ อันนี้จะเป็นแบบ install ฝังในเครื่องนะครับ ไม่ต้องเล่นผ่าน USB ครับ USB นี่ใช้รอบเดียวนะครับ ก็เข้า Package นะครับ แล้วกดเข้าไปหนึ่งรอบครับ แล้วก็คำนี้ครับ install Packager กดเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ล่างอันที่สามครับ standard นะครับ กดเข้าไปก็จะเจอ FIFA นะครับ FIFA นี่ครับ วี ไอ พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ให้เราลงตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าครับ แล้วก็อันนี้เป็นโปรแกรมย้ายเซฟนะครับของ Apollo นะครับ แล้วก็ Webman ต้องใช้นะครับ อันนี้ลงทุกตัวเลยครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด นะครับ ลงหมดเลย อันนี้ผมจะทำการ test นะครับ ซึ่งผมลงไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วทำการ test เพราะว่าอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับ ใช้เวลาลงนานมากนะครับ สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับ มันจะมีอยู่สอง สอง part นะครับ ซึ่งใช้เวลาลงนานนะครับ ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับ part เดียว อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น part อะไรนะครับ รู้สึกจะเป็น part หกครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้นะครับ แต่จะมี part หนึ่งที่ลงนานมากนะครับ ก็คือให้เราเตรียมเวลาไว้สักประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ในการลง ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องมันค้างนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ ไฟล์มันเยอะมากครับ ก็คือมันทำให้ลงช้า อันนี้ผมจะขอ test แบบลงแบบตัวอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวผม test part แปดแล้วกัน อันนี้มันไม่เยอะมาก อ่ะเนี่ยเจ็ดสิบแปดเมกนะครับ อันนี้จะลงเร็ว อันนี้คือการ test นะครับ ให้ไล่ลงตั้งแต่หนึ่งถึงสุดท้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ลงไล่ตามลำดับไปเลย แล้วก็ Apollo แล้วก็ Webman นะครับโอเคครับ แล้วก็อันนี้คือลงตัวอย่างนะครับ เกมมันจะไม่ขึ้นโผล่มาตรงนี้นะครับ มันจะไปอยู่ใน Multiman นะครับ เดี๋ยวผมเข้า Multiman โบมันจะค้างเหมือนกัน เพราะว่าเป็นระบบเพนนะครับ ลองเข้าไปให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราลงครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวลงลงให้ดูแล้วครับ Apollo Apollo นี่ก็เดี๋ยวลองลบออกนะลงให้ใหม่ สมมติว่า เราลงนะครับ ลงหนึ่งถึงเก้าแล้วนะหนึ่งถึงหนึ่งถึงเก้าครับแล้วก็เป็น Apollo นะครับ ครับก็จะได้ Apollo นี้มาครับ ต่อไปก็ลงเว็บแมนนะครับ สุดท้าย อันนี้ ก็ลงเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอลง เรียบร้อยครับจะได้สองตัวนี้มานะครับ แล้วก็ทำการย้ายเซฟนะครับเข้ามาที่ Save Data นะครับ Unity นะครับของ พี เอส สาม นะครับแล้วก็เข้าไปหาที่แฟลชไดรฟ์ที่เสียบเข้าไปนะครับ USB นะครับแล้วก็กดคำสั่งนะครับจะเซฟที่ให้ไว้ครับกดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วกด Copy เสร็จแล้วกดคำสั่งแล้วมาทำการย้ายเซฟเข้าเครื่องนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็ไปที่นะครับ ตัวโปรแกรม Apollo Save นะครับ ทำแค่ครั้งเดียวครับสำหรับตัว Save ตัวนี้ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปทำไปแก้ไขอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็จะโหลดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปทำนะครับ อันนี้จะเปิดเสียงนะครับ ก็เลื่อนมาที่คำสั่ง เอช ดี ดี นะครับ save กดคำสั่งหนึ่งทีนะครับ กด X นะครับ แล้วมาหาคำว่า FIFA นะครับ FIFA ยี่สิบสาม นะครับ FIFA ยี่สิบสาม นะครับแล้วกดเข้าไปนะครับกด X ครับ แล้วมาหาคำนี้นะครับ import นะครับอันนี้ผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ import เนี่ย save file นะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอสามตัวนี้นะครับให้ไล่ กดนะครับบรรทัดหนึ่งนะครับกด X หนึ่งทีนะครับแล้วก็กด X หนึ่งที เสร็จแล้วก็มาที่เดิมนะครับมันจะยื่นอยู่ที่เดิมอยู่แล้วกด X หนึ่งทีแล้วก็ไปอันที่สองครับศูนย์ศูนย์หนึ่ง กด X หนึ่งที แล้วก็อันตัวเดิมครับแล้วก็มาอันที่ ศูนย์ศูนย์สองกด X หนึ่งที เรียบร้อยครับ อันนี้ทำสาม สามตัวหมดแล้วนะ save เสร็จแล้วเข้ามาที่ apply นะครับ แล้วกด X หนึ่งที แล้วก็กด X หนึ่งทีนะครับ ตามคำสั่ง enter ก็เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เสร็จละ เสร็จแล้วให้เรากด O กลับมาครับ back กลับมากด O กด O กลับมาครับ แล้วกด O แล้วก็ exit ออกเลยครับ อันนี้มันจะอยู่ใน Multiman นะครับ ซึ่งผมลองนะครับ test กับ Multiman แล้ว มันค้างครับ เนื่องจากไฟล์เกมของไฟล์แพ็กอ่ะมันมีค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ของ FIFA นะครับ มันเลยทำให้การเข้าไปรัน Multiman เนี่ย นานมากครับ ผมก็เลยต้องใช้ Webman เอา Webman ใช้ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลอง test แบบ Multiman ให้ดูครับ เนี่ยครับ จะได้ FIFA ยี่สิบสาม มา จะอยู่ใน Multiman นะครับ ก็ถ้าเล่นในนี้แจ้งเลยว่าค้างแน่นอนครับ ไม่ต้องเข้าให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ กด X หนึ่งทีครับ ก็กดคำสั่งนะครับ แล้วมันจะรันอย่างนี้ครับ ถ้าปกติมันจะรันไม่กี่ ไม่ ไม่กี่วินาทีครับ สิบถึงยี่สิบวิครับ มันก็จะรันเสร็จแล้วมันจะเด้งออกมา ให้เข้าไปที่แผ่นเกม แต่อันนี้โคตรนานนะครับ ผมรอเคยรอห้านาทีก็ไม่ผ่านเลย ต้องเปลี่ยนเป็น Webman นะครับ ก็เดี๋ยวผมปิดเครื่องเลยนะครับ เพราะว่าค้างแน่นอนครับแบบนี้ อันนี้คือทดลองให้นะครับ จะได้ลูกค้าจะไม่ต้องเข้าให้เป็นเสียเวลาครับ ขอปิดเครื่องไปเลยนะครับ เพราะว่ากด ก็หลังจากเปิดเครื่องใหม่นะครับ อันนี้ผมขอรันต้องรันใหม่นะครับ รันเห็นใหม่ แล้วก็ให้เราใช้ Webman แทน Multiman นะครับ ก็ install ครับ เครื่องมันก็จะดับนะครับ แล้วก็ restart ใหม่ ก็ทำการลง Webman ได้แล้วนะครับ ให้เรา run Enable H ใหม่ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้มันก็จะมีเสียงพัดลมขึ้นมาทันที เพราะว่าโปรแกรม Webman อ่ะ มันมีตัวการปรับพัดลมอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้คำสั่งนี้จะขึ้นมา Webman แล้วเกมมันก็จะขึ้นมาเลยครับ FIFA ยี่สิบสาม ครับผม อันนี้ขึ้นมา ขึ้นมาพร้อมเล่นได้ทันทีครับ แต่อันเนี้ยบางคนไม่ชอบพัดลมที่มีเสียงนะครับ อันนี้มีเสียงพัดลมนะครับ ให้เราเข้าไปปรับได้นะครับ ก็เข้ามาที่คำสั่งตามนี้นะครับ รูป Webman นะครับ แล้วก็มาที่ Webman Setup ตัวนี้มันจะปรับพัดลมที่เดิมมันจะปรับที่ manual สามสิบห้านะครับ ก็จะมีเสียง มีเสียง เสียงพัดลมขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราเราจะปรับให้มันเบาก็ได้ครับ ผมใช้ชอบเป็น auto นะครับ ปรับตามความ ความต้องการของเครื่องครับ ก็ปรับ ยี่สิบห้าถึง ห้าสิบ สี่สิบห้า ประมาณนี้ครับ สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ ก็ได้ครับ แปดสิบ ดังไปนะครับ อันนี้เท่าที่ผมลองมานะครับ ก็ผมชอบสัก หกสิบ ผมชอบ หกสิบ ครับ ส่วนตัวครับ ใครจะปรับ ห้าสิบ สี่สิบห้า ก็ได้ครับ อย่าให้ต่ำสัก สี่สิบห้า นะครับ หรือว่า สี่สิบ อย่างเงี้ย อย่า อย่าต่ำกว่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวครับมันร้อนเกินแล้วเครื่องมันจะเอาไม่อยู่ครับ ซี พี ยู จะทำร้อนเกินพังได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ แล้วก็ปรับเป็น auto ตัวนี้ครับ หรือว่าใครจะใช้ manual นะครับ ปรับ สามสิบ ตลอด ยี่ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ อย่างเงี้ยก็ตลอดก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้ผมปรับลงนะครับ นี่ครับ เสียงพัดลมมันจะ drop มาทันทีเลยครับ เพราะว่ามันเป็นการปรับ auto เสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกมานะครับ เข้าไปเล่นที่เกมได้เลยนะครับ กดเข้าไปเล่นเกมได้เลย กดคำสั่งนะครับ แล้วกดหนึ่งทีแล้วมันจะเด้งเอง พอเด้งเองแล้วรูปแผ่นมันจะขึ้นมาครับ ว่าเป็น ฟีฟ่านะครับ เนี่ยครับ FIFA ยี่สิบสาม ก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ แต่มันมีในกรณีนะครับ ในกรณีที่ เกิดสมมุติว่าตรงนี้มันเกมมันจะไม่ขึ้นมานะครับ สมมุติว่ามันไม่ขึ้นครับ ทางเราก็มีวิธีแก้ไขนะครับ ให้เราเข้าตรงนี้นะครับ ตรงเว็บแมนนะครับ สีดำก่อนนะครับ เราก็เข้าไปนะครับ แล้วก็กด อันไหนก็ได้ครับ ผมจำอันนี้ก็ได้หรืออันนี้ก็ได้นะครับ ให้กดเนี่ยอันนี้ก็ได้ครับ อัปเดตนะครับ กด refresh ปุ๊บ พอกด refresh แล้วมันจะสแกนนะครับ ว่าเกมในฮาร์ดดิสก์เราหรือว่า อ่าฮาร์ดดิสก์นอกที่เราเสียบครับ มันจะทำการสแกนว่ามีหนึ่งเกมอันนี้ครับ ถ้าเราเสียบฮาร์ดดิสก์นอกเข้าไป มันก็จะสแกนเพิ่มเข้ามา มี ยี่สิบ เกม มันก็จะบอกว่า ยี่สิบ เกมอย่างเงี้ยครับ แล้วเราให้เรา restart ใหม่นะครับ restart เกมที่ ที่เราเสียบเข้าไปใหม่เงี้ย มันก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดกรณีมันไม่ขึ้นเกมนะครับ อ่ะสมมติว่าผม restart นะครับ เกมมันมาแล้ว โอเคนะครับ อันนี้ขอเข้าไปเล่นเกมได้เลยครับ ก็ จะเป็นการ test ทีมนะครับ อันนี้ผมจะขอ test นะครับ ทีมหลักนะครับ ส่วนทีมที่แบบ อ่าลีกพวกอะไรพวกนี้ครับ Japan แล้วพวกนี้ผมไม่ขอ test นะครับ จะ test จากพรีเมียร์ลีกนะครับ Big Six เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับ อันนี้ผมขอปรับเสียงลงนะ เพราะว่าตัวเกมมันอาจจะมีเพลง ดนตรีอะไรเงี้ย ติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ ก็ใช้อังกฤษนะครับ basic หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ ขอแมนยูเลยนะครับ แมนยูแมนยู ก็แมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับ กดเข้าไปดูเลยครับ เสื้อก็อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีอ่าแมนยู ตัวที่เข้ามานะครับ เป็น มาชิเน่ รามอส เส้นนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็แอนโทนีที่ ย้ายมาก่อนที่ฤดูกาลพรีเมียร์ลีกจะปิดนะครับ ก็จะเป็นแอนโทนีตัวนี้ อ่า นี้สำหรับแมนยูนะครับ ก็อัปเดตล่าสุดนะครับ ไปก็เป็นลิเวอร์พูลแล้วกัน นี่ครับลิเวอร์พูลก็ตามนี้นะครับ ตัวนักเตะผมอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ อ่าตัวใหม่ตัวใหม่ที่เข้ามานี่ครับตัวนี้ อันนี้ผมอาจจะ จำชื่อไม่ได้ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอ่าตัวสำรองอาจจะมีมาใหม่ อ่าเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู ก็ประมาณนี้เท่าที่ผมทราบนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไป ไปเชลซีต่อแล้วกัน เจอทีมไหนเอาทีมนั้นนะ เชลซีครับ อ่านี่เสื้อกับอัปเดตนะครับ ก็จะมีโอบาเบยองนะครับที่ก่อนตลาดก็จะปิดเหมือนกันนะครับ ไกลๆตลาดวันวันที่สองที่ตลาดพรีเมียร์ลีกปิดนะก็มีโอบาเบยอง วันเกือบสุดท้ายครับจะย้ายนะครับอันนี้โอบาเบยอง ที่สลับขั้วกับมาคอลองโซจะไม่อยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีคูริยาวอลลี่อะไรพวกนี้ครับที่มาเข้ามาโฟฟน่า ตัวสำรองก็ตามเดิม โอเคครับ ต่อไปก็ แมนซิ แมนซิแมนซิ เอาทอนแนมแล้วเจอทอนแนมเอาทอนแนมก่อน อันนี้ตามนี้ครับผมอาจจะไม่ค่อย รู้นักเตะสเปอร์เท่าไหร่นะครับ พอดิสิตอะไรพวกนี้ครับ อ่าที่จะเป็นตัวนี้มาใหม่นะนี่นี่ตัวนี้ พีเซน ตัวนี้มาใหม่ของสเปอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามีอะไรอีกครับอ่า ดูแมนซิไปแล้วลิเวอร์พูลไปแล้ว เอาเป็น ที่จอบนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เลสเตอร์นะครับ ขอไปเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทีมหลักผมคาทีมไหนผมไม่แน่ใจครับ ถ้ามันคาทีมไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ทีมหลักๆคือแน่ๆเอาไปแล้วนะครับ อาร์เซนอลอาร์เซนอลอ่าค่ะอาร์เซนอล อาร์เซนอล เจอแล้ว อันนี้ที่หนึ่งของตารางอีก ตอนนี้กาเบรียลนะครับที่ย้ายเข้ามาใหม่ ไปทีละตัว ไปทีละตัว ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะหมดแล้วขอขอย้ายไปสักอ่าไปลีกอื่นนะครับอ่าเป็นสเปนแล้วกันนะครับ เอาฝรั่งเศสเจอฝรั่งเศสเอาเอาทีมหลักเลย อ่าเปเช เปเชนะครับอ่าเป็นเป้เนมา เมสซี่ ประมาณนี้นะครับ อามอส โอเคขอไปเร็ว ต่อไปเจออะไรบ้างอาเยอรมันอ่ะเจอก่อน ไป อ่าบาเยิร์นเลยนะครับ มาเน่นะครับ พี ไอ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้ ไป อะไรดีอิตาลีครับก็ เอาทีมหลักแล้วกันนะครับอินเตอร์ อินเตอร์ยูเว่แล้วกัน มีลูกากูครับที่ยืมตัวมา โอเคนะครับขอไปเร็ว ยูเว่ ยูเว่รู้สึกจะเป็น ดิมาเรียนะครับ ที่ย้ายเข้ามา บับบ่าครับเนี่ยครับดิมาเรียเนี่ยครับ โอเคครับขอประมาณนี้ ไปละชึบ เฮ้ยโทษกดผิด อ่าไปไปสเปนแล้วกัน สเปน สเปนเอาบาซ่าก่อนเลยนะครับ ซื้อกันแรกเลยครับบาซ่า บาซ่าก็มีเลวานนะครับที่ย้ายแล้วก็ลาฟินยา คริสเซนแล้วก็ที่เข้ามาก็จะมีสลับขั้วกันนี้กับออบาบิยองก็อลองโซ่นะครับแล้วก็เข้ามาเนี่ยครับตัวนี้ เบเตอร์เบลลินนะครับที่เข้ามา อ่าโอเคประมาณนี้ครับ ไปเอามาริดแล้วกันมาริดทีมใหญ่ มาริดมาริด นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ทีละตัว ทีเกอร์นะครับที่เข้ามา ไปดูสำรอง โอเคประมาณนี้นะครับ ขอขอเล่นเลยแล้วนะครับ เทเล่นไปเลยนะครับ ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับ อ่าตัวนี้มันเป็นตัวแผงนะครับเวลาโหลดอ่ะ ก่อนเข้าเกมอ่ะช้ามากนะครับต้องรอนะครับซึ่งถ้าเป็น FIFA สิบเก้า จะเร็วกว่านะครับอันนี้มันใส่แพ็คเข้าไป มันจะยิ่งรันเยอะขึ้นนะครับ รอตรงนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นะครับในการโหลดที่จะเข้าก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกม เพราะมันเสริมแพ็คเข้าไปครับบางคนไม่เข้าใจนะครับมันโหลดนานจัง อ่าอันนี้ก็โหลดประมาณนี้ หรืออาจจะโหลดนานกว่านี้ก็ได้ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับเข้าไปเล่นเกม อ่ะเรียบร้อย โดน ก็ test test เฉยๆนะครับผมไม่ได้เล่นจริงจัง ก็ประมาณนี้ครับ ตรง โอเคนะครับก็ แจ้งแจ้งก่อนนะครับสำหรับลูกค้า ที่ซื้อไปนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีช่วงกระตุกตรงนี้นะครับ ค้างบ้างแล้วก็การเลือกตัวนักเตะการเลือกทีมนะครับจะมีกระตุกนะครับซึ่งมันจะรันช้า ไฟล์มันเยอะนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะครับแล้วก็ ตอนโหลดเข้าไปก่อนที่จะเข้าไปเตะนะครับใช้เวลาโหลดสูงนะครับต้องแจ้งก่อนเนื่องจากไฟล์มันเยอะนะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับจะซื้อไปลงนะครับก็ติดต่อมาช่องทาง อ่า อ่า Facebook นะครับ ขายอุปกรณ์เกมและอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ไลน์ นะครับ Pongchai games ครับ ภาษาอังกฤษ P O N G C H A I G A M A S นะครับ หรือจะสั่งผ่านแอปก็ได้นะครับ อ่า Shopee หรือ ลาซ่าด้า เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คลิปจบลงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ